สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่องของพี่เบิร์ดครับ คณิตศาสตร์นอกเครื่องแบบซีรีส์ Magic Math ครับผม เข้าสู่เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์มาดูกัน เรขาคณิตวิเคราะห์นี่บอกเลยว่าสูตรลัดตรึมสูตรลัดตรึม จริงๆ สูตรลัดตรึมเนี่ยทุกเรื่องนั่นแหละโอเคป่ะมาดูกันครับ เรื่องแรกที่เราต้องรู้ครับ คือเรื่องความชันพี่เบิร์ดให้ชื่อว่า ความชันแห่งขุนเขาแม่เจ้าเป็นยังไง น้องดูครับว่าไอ้ความชันเนี่ยมันมีตั้งกี่แบบน้องดู ถ้าสมมุติว่าอารมณ์ว่าเราเดินไปตามพื้นราบความชันเป็นอะไร ความชันเป็นศูนย์ถูกป่ะ ความชันพี่เบิร์ดให้ย่อว่าเป็นตัว m นะ m คือความชัน สมมุติว่าเราเดินไปตรงพื้นราบเนี่ยความชันมันจะเป็นศูนย์โอเคป่ะ เนาะ สมมุติตรงนี้ครับ เดินเดินเดินไปเป็นไงครับ ขึ้นเขา อารมณ์ขึ้นเขาเนี่ยความชันจะต้องเป็นอะไร m จะต้องเป็นบวกถูกป่ะ โอเคไหม ขึ้นอีกชันอีกเป็นไงครับ m มันก็จะเป็นบวกบวกขอย่อเป็นแบบนี้นะ m ไม่ต้องเขียนแล้วโอเคป่ะ ขึ้นไปสู่บนยอดเขาครับ เดินไปบนพื้นราบอีก พื้นราบอีกก็เป็นไงความชันก็ต้องเป็นศูนย์อยู่ดีถูกป่ะ โอเคไหมลงเขาอ่ะ ลงเขาความชันติดลบครับติดลบเนาะ m ติดลบ โอเคป่ะ ลงมาครับ ตรงนี้เป็นไงครับ ตรงนี้พื้นราบอีก พื้นราบอีกความชันก็เป็นศูนย์ โอเคนะฮะพอมาตรงนี้ปุ๊บเป็นไง จอมยุทธไต่หน้าผาเป็นไงครับ ไต่หน้าผามันชัน สมมุติว่ามันเป็น 90 องศาเลยเดียวความชันมันจะเป็น infinity นั่นเอง โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นครับ พี่เบิร์ดขอสรุปความชันมีทั้งหมด 4 แบบ โอเคป่ะ ขึ้นเขาความชันเป็นบวก ลงเขาความชันเป็นลบ พื้นราบความชันเป็นศูนย์ แล้วก็ถ้าเป็น90 องศาเนี่ยความชันจะเป็น infinity นั่นเอง โอเคเนาะ get เนาะ ความชันแห่งขุนเขาก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ความชันเป็นศูนย์ขึ้นเขาเป็นบวก พื้นราบเป็นศูนย์ ลงเขาเป็นลบ เป็นศูนย์ แล้วก็ถ้าเป็น 90 องศาก็คือ infinity สรุปให้ 4 แบบเนาะ เป็นบวก เป็นลบ เป็นศูนย์ แล้วก็ infinity นั่นเอง ทีนี้ครับ เรื่องความชันเนี่ยเราจะใช้สูตรก็มีสูตรนะครับ m คือ delta y ส่วน delta x นั่นเอง m เท่ากับ delta y ส่วน delta x มาฝึกใช้สูตรกันดีกว่า ตัวอย่างเด็กๆครับ ex เด็กๆเด็กโคตรไหมมาดูกันครับ ตัวอย่างนี้บอกว่าให้ a เนี่ยเป็นจุด x 7โอเคป่ะ x กับ7 b เป็นจุด1ลบ3มีความชันระหว่างจุดเป็น2ส่วน3เราก็ตั้งสูตรกันครับ m คือ delta y หารด้วย delta x delta เนี่ยคือผลต่าง โอเคไหมเอาเราใส่ตัวนี้ก่อน m คือ2ส่วน3เท่ากับคือเท่ากับ delta y เนี่ยน้องจะเอาตรงไหนมาหาเอามาตั้งก็ได้เนาะสมมุติว่าพี่เบิร์ตเอาก้อนหน้าตั้งครับ delta y ก็คือจับ7ไปลบกับลบ3โอเคเนาะอันนี้ทำละเอียดโค้ดให้ดูเลยแต่จริงๆคิดในใจได้เนาะแล้วก็ delta x ครับก็คือ x ลบ1โอเคไหม คูณไขว้ขึ้นไปครับกลายเป็นนั่นแหละ2คูณกับไอ้ก้อนนี้ก็กลายเป็น 2x ลบ2ถูกป่ะตัวนี้7ลบกับลบ3คือ7บวก3คือ10ย้าย3ขึ้นไปคูณก็คือ10คูณ3ก็เป็น30โอเคป่ะ ย้ายไปครับ2จากลบก็ย้ายไปบวก 2x เท่ากับ32แสดงว่า x ก็เท่ากับ16ย้าย2ไปหาร เก็ตเนาะ x ได้แล้วคือ16โอเคไหม ทีนี้น้องบอกว่าเอาพี่ถ้าผมเอา ก้อนหลังตั้งได้ไหมหนูเอาก้อนหลังตั้งได้ไหมบอกได้เลยว่าได้ครับดูนะพี่เบิร์ดทำให้ดูทั้ง2อันเลย สูตรเดิมครับ m ก็คือ delta y ส่วน delta x โอเค m คือ2ส่วน3เหมือนกัน ถ้าเราจะเอาข้างหลังตั้งก็คืออะไรครับลบ3ถูกไหมแล้วก็ลบ7อันนี้คือ delta y ถูกป่ะ หา delta x น้องเอาตัวนี้ตั้งก็ต้องเอาข้างล่างตัวนี้ตั้งเหมือนกันก็คือ1ลบ x ครับ โอเคป่ะตัวนี้ย้ายขึ้นไปคูณก็คือ2ลบ 2x โอเคป่ะก้อนนี้ขึ้นไปคูณกับ2ตัวนี้ลบ3แล้วลบอีก7เป็นลบ10เอา3ขึ้นไปคูณครับก็กลายเป็นลบ30เนี่ยก็ไม่มีปัญหาย้ายมาครับตรงนี้ก็คือ 2x 30ย้ายมาก็คือ32เหมือนกันถูกป่ะย้ายเอา2ไปหาร x ก็คือ16เหมือนกัน เห็นป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะทำยังไงก็ได้โอเคเนาะน้องจะเอาตรงไหนตั้งก็ได้แต่มีข้อแม้นิดเดียวคือถ้าเอาข้างหน้าตั้ง โอเคป่ะ7ลบกับลบ3คือ10ถูกป่ะตรงข้างล่างก็ต้องเอาข้างหน้าตั้งก่อนเหมือนกันก็คือ x ลบ1โอเคเนาะถ้าน้องจะเอาข้างหลังตั้งเป็นข้างบน ลบ3ลบ7ข้างล่างก็ต้องเป็นข้างหลังตั้งก่อน1ลบกับ x เหมือนกันแล้วก็ย้ายข้างเอาละกันเห็นไหมว่า ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นบวกฝั่งหนึ่งจะเป็นลบเพราะฉะนั้นเราพยายามอย่าให้มันติดลบดีกว่ามันจะง่ายขึ้นโอเคเนาะอ่ะไปลุยกันครับความชันต่อเลยดูว่าอันนี้คือเบสิกพื้นฐาน m คือ delta y ส่วน delta x ทีนี้เขาจะเอาไปประยุกต์กับสมการเส้นตรงยังไงไปลุยพร้อมกัน ต่อไปครับเป็นรูปแบบสมการเส้นตรงอ่ะรูปแบบสมการเส้นตรงก็จะมี2รูปแบบครับรูปแบบที่1เนี่ยน้องเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วคือ y เท่ากับ mx บวก c ตัวนี้พี่เบิร์ตจะเรียกมันว่ารูปมาตรฐานโอเคตัวนี้จะเรียกว่ารูปมาตรฐาน จดไปนะรูปมาตรฐาน รูปมาตรฐานเนี่ยมันไม่มีอะไรครับตรงนี้ m มันก็ความชันอยู่แล้วโอเคป่ะอันนี้ง่ายๆต่อไปครับ ax บวก by บวก c เท่ากับ0ตัวนี้ครับเราจะมาเรียนเพิ่มเติมก็คือตอนม.ปลายตอนม.ต้นเราเรียนแค่สูตรนี้ตอนม.ปลายเราจะเรียนสูตรนี้เน้นสูตรนี้เป็นหลักครับตัวนี้พี่เบิร์ตจะบอกว่าเน้นนะเน้นม.ปลายเนี่ยเน้นมากอันนี้เราเรียกว่ารูปทั่วไป ทีนี้เราจะหาความชันเนี่ยครับความชันหาได้จากสูตร m เท่ากับลบ a ส่วน b นั่นเอง โอเคป่ะ a คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x b คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้า y ก็คือ m ก็คือลบ a ส่วน b โอเคไหม ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้อีกครับนี่การหาระยะตัดแกนของเส้นตรงระยะตัดแกน x ให้ y เท่ากับ0จดนะ ระยะตัดแกน y ให้ x เท่ากับ0ก็คือให้ไอตัวตรงข้ามมันเป็น0โอเคป่ะมาดูกันครับตัวอย่างเด็กๆ y เท่ากับ mx บวก c ความชันคืออะไร เดี๋ยวพี่เบิร์ดเปลี่ยนสีให้เป็นสีนี้แล้วกัน ความชันก็คือนี่ครับ y เท่ากับ mx บวก c เห็นป่ะตรงนี้มันก็คือตรงๆอ่ะ ความชันก็คือ2ถูกป่ะเพราะฉะนั้นครับความชันก็คือ2 m เท่ากับ2นั่นเอง โอเคป่ะ ระยะตัดแกน x ให้ y เท่ากับ0นี่ ถ้า y เป็น0ปุ๊บตัวนี้เป็น0ก็กลายเป็นอะไรครับ 2x บวก6เท่ากับ0ถูกป่ะใครไม่แม่นเอามาทำแบบนี้ก่อน 2x บวก6เท่ากับ0น้องก็ย้ายข้างไปครับ ก็จะได้อะไร 2x เท่ากับลบ6โอ้ยต้องเขียนละเอียดให้ดูเลย x เท่ากับอะไรเอา2ไปหารก็คือลบ3จริงๆตรงนี้นะคิดในใจนะไม่อะไรอ่ะไม่ต้องทำแบบนี้มันช้านี่ y เท่ากับ0ปุ๊บปิด 2x บวก6เท่ากับ0 2x เท่ากับลบ6 x เท่ากับลบ3ได้เลยมันจะเร็วขึ้น โอเคปะได้เนาะต่อไประยะตัดแกน y ก็ให้ x เป็น0ครับ x เป็น0ก็เอามือปิด x 0คูณ2ก็คือ0อยู่ดีแสดงว่า y เท่ากับ6โอเคปะ ทีนี้เราจะมาฝึกวาดรูปกันเราจะได้รู้ว่าเฮ้ย ไอตัวที่มันตัดแกนนะมันคืออะไรดูนะดูนะดูนะ ตรงนี้พี่เบิร์ดก็บอกว่ามันคือแกน y โอเคป่ะแกนตั้งก็คือแกน y แกนนอนก็คือแกน x ไป ถ้า x เป็นลบ3ตัวนี้ก็คือจุด00โอเคไหม x เป็นลบ3ก็เดาว่าอยู่สักประมาณตรงนี้โอเคป่ะ y เป็น6 y เป็น6ก็อยู่ข้างบนเนี่ย เราก็ลากไอ้สองเส้นนี้เชื่อมหากัน เนี่ยได้เส้นตรงเส้นหนึ่ง เส้นตรงเส้นเนี่ยครับเขาจะเรียกว่า y เท่ากับ 2x บวก6เนี่ยเพราะว่ามันตัดแกน อะไร ตัดแกน x นี่คือแกน x ที่ y เป็นไงครับ y เป็น0ถูกป่ะ x เป็นลบ3ตัดแกน x เห็นป่ะตัดแกน x โอเคไหมตัดแกน y x มันจะเป็น0 y มันจะเป็น6โอเคไหมแล้วพี่เบิร์ตถามต่อว่าครับว่าสอดคล้องกับไอ้เรื่องความชันหน้าแรกไหมเป็นไงขึ้นเขาป่ะขึ้นเขาความชันเป็นบวกนี่ไง get ไหม get ไหม ง่ายเนาะไม่มีอะไรเลยโอเคดูต่อครับ ต่อไปตัวอย่างที่2ทีนี้เป็นรูปอะไร รูปทั่วไปบ้างรูปทั่วไปแล้ว สูตรเราคืออะไรสูตรเราคือ m เท่ากับ ลบ a ส่วน b ตัวนี้มอง n เป็น ax บวก by บวก c เท่ากับ0ถูกป่ะ a ก็คือ3 b ก็คือ2 c คือลบ6เทียบสัมประสิทธิ์อย่างเดียวง่ายๆไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นครับ m เท่ากับ ลบ a ก็คือลบ3ส่วน b ก็คือ2ง่ายไหมลบ3 2ไม่มีอะไรเลยโอเคเนาะ ต่อมาระยะตัดแกน x ก็ y เป็น0 y เป็น0ก็เอามือปิด y โอเคป่ะ จะเหลือ 3x ลบ6เท่ากับ0 3x เท่ากับ6 x เท่ากับ2นั่นเอง โอเค ต่อไประยะตัดแกน y กับ x เป็น0จริงๆตัวนี้ไม่ต้องเขียนแล้วก็ได้นะ x เป็น0ปุ๊บก็จะได้ 2y เท่ากับ6 y ก็เท่ากับ3นี่ โอเค อ่ะมาอันนี้กันครับ x เป็น2 x เป็น2ก็อยู่ประมาณนี้ อ่ะพี่เบิร์ดลากก่อนเลยแล้วกันนะตรงนี้เป็นเส้นตรงก่อนจะได้ง่าย x เป็น2นี่ตัวนี้ x เท่ากับ2โอเคป่ะ y เท่ากับ3อยู่ข้างบน แกน y แกน x เนี่ยเป็นไงครับลงเขาวะลงเขาความชันติดลบเนี่ยลบ 3.2 เก็ตเนาะง่ายๆเห็นไหมไม่มีอะไรเลยโอเคขึ้นเขาความชันก็เป็นบวกลงเขาความชันก็ติดลบโอเคไหม ทีนี้มาดูกันครับพี่เบิร์ดสรุปไปให้แล้วนะรูปทั่วไปโทษทีรูปมาตรฐานแล้วก็รูปทั่วไปเรียบร้อยแล้วรูปมาตรฐานเนี่ย m มันก็บอกมาตรงๆโอเคป่ะรูปทั่วไป m เท่ากับลบ a ส่วน b จะหาระยะตัดแกน x กับ y เป็น0แล้วแก้สมการระยะตัดแกน y กับ x เป็น0แก้สมการออกมาโอเคต่อไปครับตัวอย่างที่3กับตัวอย่างที่4คือเส้นตรงคงที่ เส้นตรงคงที่บอกว่า y เท่ากับ9น้องดูนะ ไอตัวเนี้ยคือ y เท่ากับ0ถูกป่ะ y เท่ากับ1 2 3 y เท่ากับ9ก็เป็นเส้นนี้เส้นตรง y เท่ากับ9โอเคป่ะไม่มีอะไรเคลียร์เนาะเคลียร์เนาะอย่าสับสนนะ ตรงนี้คือจุด0 0 y เป็น0 y เป็น1ก็ขยับขึ้นไป โอเคป่ะ y เท่ากับ9ก็เส้นประมาณนี้ ต่อไปตัวนี้คือจุด0 0เหมือนกัน แสดงว่า x เป็น0ถูกไหม x เป็น1 x เป็น2 x เป็น3 x เป็น4 x เป็น5ก็ขยับมา x เท่ากับ5โอเคป่ะ ง่ายๆเนาะสมมุติครับพี่เบิร์ตบอกว่า x เท่ากับลบ3บ้างก็ติดลบก็มาฝั่งนี้ x เท่ากับลบ3โอเคเนาะไม่มีอะไรอ่ะเบื้องต้นสรุปแล้วเส้นตรงง่ายนิดเดียวโอเคไหม เดี๋ยวเราไปลุยการหาสมการเส้นตรงครับการหาสมการเส้นตรงเนี่ยพี่เบิร์ตจะแบ่งออกเป็น3วิธีคือวิธีจริง วิธีตัดตัวเลือกแล้วก็วิธีลัดขั้นเทพ ลัดขั้นเทพนี่บอกเลยว่าไวโคตรบอกเลยไวโคตรเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับว่ามีวิธีการทำเยี่ยงไรการทำอย่างไรบ้างไปลุยพร้อมกันจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ